ครับ อัปเดตวันนี้ Seat Alhambra 1999 วันนี้น่าจะ final แล้วนะครับ สภาพปัจจุบัน อันนี้ติด บังโคลนนะครับ กันสาด ซุ้มล้อนะครับ เสริมขึ้นมาทั้งซ้ายทั้งขวา ปัญหาก็คือวันก่อนเจอฝนหนักอยู่หาเดียวนะครับ เรียบร้อย ครับ จะมีน้ำสาดย้อยเข้ามา แล้ว ปนกันอยู่ในนี้แหละ ย้อยเข้าไปปนกับน้ำมันจากโถด้านบนที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วก็ย้อย ตามท่อเส้นนี้มา เข้าไปรวมกัน ก็ไม่เยอะนะครับ หน่อยเดียว แต่มันก็ทำให้สีของน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไป ขาวขุ่นมานิดนึง แล้วก็ผมก็เอา น้ำส่วนใหญ่ออกไปละ เพราะมันนอนก้นอยู่ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นสภาพน้ำมันแดงขุ่นขาวหน่อยนึง แต่ก็ทิ้งไว้ แล้วก็เป็นไปดังคาด ใช้ไปใช้มามันก็กลับคืนมาแดงใสขึ้นมา ได้อีกหน่อยนึง เดี๋ยวใช้ไปใช้มาก็น่าจะแดงใสยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี ย้อยลงมาตรงนี้แค่หยดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะชี้จุดให้ดูนะครับ มันจะมีแค่หยดเดียวอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือลักษณะย้อยซึมย้อยมาจากข้างบน ซึมย้อยมาจากข้างบนมาอยู่ตรงนี้ แต่ ประมาณว่านานๆนะครับ วิ่งไปไกลๆก็จะอาจจะหยดลงพื้นแค่สักหยดหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าไหลโจ๊กโจ๊กโจ๊กหยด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 อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ กันสาด ดูคลิปผมนี่อาจจะเวียนหัวนิดหนึ่งหมุนไปหมุนมา อันนี้ก็คือแผ่น PE นะครับ สีดำแบบเดียวกับที่เขา เอาไปตัดรองก้นกระเป๋านะครับ แบบหนา 1.7 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือจะติดกันสาดตรงข้างเพลาขับเนี่ยครับ ติดทั้งซ้ายทั้งขวา ให้ฝนสาดเข้าไปโดนเครื่องแล้วย้อยเข้าไปรวมกับน้ำมันเกียร์ วันก่อนตรงนี้มันจะ ค่อนข้าง ออกจากขาวแดงก็ลักษณะเป็นชมพูขุ่นๆ มาถึงนี่หมดแล้วครับแต่วันนี้ดูใสขึ้น ครับดูแดงใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนช่วงนี้จะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ออกจะทึบๆแต่ตรงนี้จะเห็น ค่อนข้างชัดว่าแดงใสขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีขุ่นบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้ทำมาเยอะครับหลายวันอุตลุด แต่ ก็มีปัญหาแค่ว่า บางทีก็เกียร์เปลี่ยนมั่งไม่เปลี่ยนมั่ง เวลาไม่เปลี่ยนก็อาจจะอยู่อาจจะค้างแค่เกียร์3หรือเกียร์2ก็ไม่ทราบได้ ก็ประมาณว่า 2,000 รอบมันได้แค่60ประมาณนั้นนะครับตื้อหน่อย ถ้าเราเร่งจนถึง80อาจจะ เฉียด 3,000 รอบนั่นแหละครับแต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น แต่เวลามันเปลี่ยนก็โอเคนะครับบางทีก็ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ท ก็เปลี่ยนได้ปกติถึงเกียร์4 2,000 รอบ80ก็โอเคอยู่ ก็คือบางจังหวะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ก็ ใช้ไปงั้นนะครับเดินหน้าได้ถอยหลังได้ก็โอเคแล้วครับ ดีกว่าไปเป็นซากรถนะครับขายทิ้งแย่ๆเสียดายของ ครับ ครับ มีกันสาดทั้งซ้ายทั้งขวา ทีนี้ก็คงจะไม่ค่อย มีปัญหาเรื่องน้ำย้อยเข้าไปปนกับน้ำมันเกียร์แล้วล่ะ รอดู ตอนฝน หาใหญ่เที่ยวหน้านะครับ แต่ก็มีข้อแม้ว่าอย่าไปลุยน้ำท่วมสูงแค่นั้นแหละครับ น้ำเจิ่งเตี้ยๆก็ค่อยๆวิ่งฝ่าไปนะครับ ถ้าน้ำท่วมสูงเป็นเมตรก็เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ ตรงจุดนี้แหละครับที่มันจะเป็นจุดที่ว่าเข้าไปรวมกับ น้ำมันเกียร์ได้ง่ายที่สุดคือจุดนี้แหละครับ แถวนี้ผมทำเมคขึ้นมาเป็นเหมือนโถรอง ส่วนที่ย้อยด้านหลัง ที่ปริมาณมากหน่อยที่มันจะออกข้างนอก ก็ มันก็จะปนกันตรงนี้แหละครับ อยากรู้ว่าหน้าตาดั้งเดิมเป็นแบบไหนก็ลองมุดดูใต้ท้องรถของท่านนะครับ จะรู้เองว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหนผมทำ จนได้ขนาดนี้ก็คือ ตรงโถรองโถเนี้ย ทุกวันนี้ไม่หยดลงมาเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับ ดักได้หมดเลย หยดเดียวก็ไม่หยดเลยนะครับ ไม่ย้อยไม่หยดเลยแม้แต่น้อยเลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ รถผมวิ่งได้ เกียร์เปลี่ยนมั่งไม่เปลี่ยนมั่งก็ทำใจกันไป วิ่งได้ทั่วประเทศอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวก็ลุยแล้วครับ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวลุยแล้วขึ้นเหนือ โอเคครับ